สวัสดีครับยามเย็นครับ วันนี้เราจะมีเมนูต้มปลาดุกแบบบ้านๆนะครับ
นี่ไงใบมะขามหมูอีก
ใส่ตะไคร้ เครื่องกระเทียม รอน้ำให้เดือดก่อนครับ วันนี้อยู่บ้านนะครับ ได้ปลาดุกสดๆ มีไข่ด้วย
ร้อยเดือดครับ
โอ้ นั่งตรงไหนก็ควันครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับ วันนี้วันว่างๆมาเล่นกันนะ โอ้ นั่งใกล้ไม่ได้ครับ ควันออก โดนตาเสบเลย ตอนนี้กำลังรอให้น้ำเดือดก่อน อยู่แบบ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ น้าแกไปหาใบมะขามอยู่ครับ เพื่อที่จะมาใส่ ต้มปลาดุก สด ฮ้อนๆ ฝากช่อง ด้วยนะครับ และทางเพจ ถ่ายเล่นๆชิวๆ เดินมาแล้ว ได้อะไร ฮะ ใบมะขาม เดี๋ยว เปลี่ยนที่นั่งก่อน
ใส่เกลือยัง
อันนี้เป็นท่านผู้ชมนะครับ รอชมหรือรอรอชิมกันแน่
กองเชียร์กองเชียร์
พระพี่อะ
เดินหาอยู่ครับ
เดี๋ยวเราปิดฝาหม้อก่อนแป๊บหนึ่ง
ต้มด้วยเตาฟืนถึงอร่อยนะครับ
เก็บตกอีกไหมนี่ฝัก กะว่าตกไหมนี่ เดี๋ยวขอพักสักแป๊บนะครับรอให้น้ำเดือดก่อนครับ
รูปที่anh bánh bánh đúng không ạ?
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับพร้อมที่จะใส่ปลาดุกนะครับ ตกเย็นมือสั่นแล้ว ปิดฝา เดี๋ยวปิดมันยังไม่เสร็จ ฝาหม้อเหมือนเก็บมาเลยเนี่ย ก็ต้องรอให้ปลาสุกก่อนครับ เร่งไฟ ผู้ใหญ่ประกาศอะไรนะ ผู้ใหญ่ก็ประกาศอะไร
ให้อสมเดินเคาะประตูบ้าน
วันไหน
ไม่รู้วันไหนยังไม่รู้เลย
ทำไมต้องเดินครบทุกบ้าน
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ลงทะเบียนไงตามบอก
ลงทะเบียนเกี่ยวกับอะไร
วัคซีนฉีด
ไม่ใช่อสมเขาจดชื่อไปเลยนี่
อันนั้นยกเลิกแล้ว ยกเลขเขาให้สำรวจใหม่
ถ้าเกิดบางคนบางใครที่ไม่ฉีดล่ะ
คนนะ ไม่รู้ มันก็มีบ้างแหละมีขีดบ้างขีดบ้างไม่ขีดบ้าง
เดี๋ยวเรารอให้ปลาสุกก่อนนะครับ อีกสักพักหนึ่ง
ปลาอะไรปลาดุกอยู่ในนั้นในตู้เย็นไม่ใครกินนะ ปลาดุกย่างเมื่อเช้าอ่ะ
เอา ตอนนี้กำลังปรุงครับใส่ผงนัวไป
หัว
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ตามท่านโต๊ะมีอะไร
ผงนัวอะไรผงชูรส
ของนัว มีแต่น้ำปลานะครับ
ผงนัว น้ำปลา พอ
กะเพรา
ตามด้วยใบกะเพรา
เพราไม่ต้องเด็ดเลย
นะพูดหน่อย
สองอย่างครับพอ ปิดฝาไว้ชิมสักครู่เสร็จ ชิมแล้วเหลือชิม
ใครยอมผมไม่ได้ดำมา
ฮะ
แจ๋วสุดยอด
ไหนจานกระช้อนมาวะ
อะไรนะ
เท่ป่ะ
ชิมหน่อต้องชิมเลย
เอ้ยมันต้องชิมด้วย
เอ็ว่าอะไรนะ
ต้องชิม
ฮะ
เอ็ว่าอะไรนะ
ใครยอมผมไม่ได้ดำ
ย่า
ฮะ
ย่าเหนียว เท่เลย
ยอมไม่งอดเข่าอ่ะ
ยังเท่เด้อ
นะนะครับเตรียมชิมหน่อย นี่รอรอชิม
เอ๊ะได้คิดไปผู้คนเนาะ
อ๋อเชฟกรต้องชิม
เชฟคนเนาะ
อ๋อมีผู้ชิม มีมีผู้ชิม
โอ้ย
ผู้ชิมก็ผู้ชิม
คนเขาเที่ยวเรื่องเขา
ผู้ชิมก็ผู้ชิม
เท่เนาะ
มีผู้ชิม
เฮ้ยบอกกล้องด้วย
อืม
เป็นไง
เพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง เอาไว้ปรุงที่หลังก็ได้เอา
เอาอย่างนี้อย่างนี้
สุดยอด
มันยังร้อนอยู่ใช่ไหม
เออ
มันร้อนอยู่ครับชิมไม่รู้เรื่อง
ไม่เรื่องหรอกมันก็เค็มอยู่แต่มันก็ไม่เค็มมาก มันก็พอดีแล้ว
เค็มแบบไหน
แข็งหรอ
มันก็พอดีแล้ว
คนแข็ง
แต่ถ้าได้ผงไอ้พริกผงกับ น้ำปลาอีกนิดหนึ่งอร่อยเลย
มะนาวหน่อยหนึ่งใช่ไหม
มะนาวอะไรอย่างเงี้ย
รู้มัน
นั่นแหละ
เยอะแยะ
แต่ ผมมึงไปเก็บไม้
มะนาวอยู่ไหน
นี่
หั่นมาหั่นมะนาวใส่ปะ
เพิ่งไปเก็บไม้
เก็บอยู่ไหน
เก็บอยู่นั่น
มะนาวนู่นน่ะเอาทิ้งหมดแล้วมะนาวสีอ่ะ
หมู่สี่
บ้านใคร
บ้าน ที่หนึ่ง
เอ็มปลูกนี่
ไม่แกให้เก็บล้างห้องน้ำมันร่วง มันไม่ร่วงหรอกแกให้เก็บกับต้นแหละมันแกกลัวร่วงทิ้ง
เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับ
พอแล้วพอแล้ว กะเพรามันนะ ไหน เอาผ้ายกออกเลยถือว่า
งั้นเปื่อยก่อนนะ งั้นไปโกยน้ำแข็งก่อน ไปโกยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมก่อนนะครับ สุกแล้วนะครับ ต้มปลาดุกแบบบ้านๆ ฮ้อนๆ พอดีเลยครับ กระดำยกออกเลย พอดีแล้วอร่อยแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับเพจ ถ่ายเล่นๆนะครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ